จอประสาทตาเสื่อมจากอายุเป็นโรคอีกโรคหนึ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังในกลุ่มผู้ที่เริ่มมีอายุมากขึ้นกันนะคะ เพื่อปกป้องตนเองและดวงตาที่มีค่าของเราไว้นะคะ ไม่ให้มีปัญหา แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็จะเกิดอุบัติเหตุกันได้ค่ะ อันนี้คือภาพของตาปกตินะคะ ก็จะมีทุกอย่างที่สมบูรณ์ แต่เรามาดูจุดสังเกตนะคะ ก็คือจุดรับภาพตรงนี้นะคะ โฟกัสที่จุดรับภาพตรงนี้ ถ้าเป็นจอประสาทตาเสื่อมจุดรับภาพเนี่ยจะถูกทำลายทั้งหมดนะคะ ขยายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีจุดสีเหลืองเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็คือลักษณะของจอประสาทตาเสื่อมจากอายุนะคะ ที่เริ่มมีปัญหามากขึ้นนะคะ ตามอายุเลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เริ่มเป็นตั้งแต่ผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ควรได้รับการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพราะผู้สูงอายุแม้ว่าจะไม่มีโรคประจำตัวใดๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมจากอายุ นี่คือชื่อเต็มของโรคนี้นะคะ โรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อม เป็นโรคที่เกิดความผิดปกติบริเวณจุดศูนย์กลางการรับภาพของจอประสาทตาทำให้สูญเสียการมองเห็นเฉพาะภาพตรงกลางนะคะ โดยที่ภาพด้านข้างของการมองเห็นอาจจะยังดีอยู่นะคะ พบมากในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ซึ่งโรคนี้เป็นภาวะที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ จะทำให้การมองเห็นลดลงจนทำให้ตาบอดได้อย่างรวดเร็วภายใน 2 ปี หากไม่ได้รับการรักษาและหากพบว่าเป็นโรคนี้ในตาข้างใดข้างหนึ่ง ก็จะมีความเสี่ยงสูงมากกว่า 40% ที่จะเกิดกับตาอีกข้างหนึ่งภายในระยะเวลา 5 ปี หลังจากที่เป็นตาข้างแรกไปแล้วนะคะ ดังนั้นพอเราเริ่มอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ต้องตรวจสภาพร่างกายตรวจสภาพตาแล้วนะคะ สาเหตุของโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อม ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ก็ได้แก่อายุนะคะ ก็เริ่มต้นที่คนอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป พันธุกรรมค่ะ ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ควรได้รับการตรวจเช็คจอประสาทตาทุกปีนะคะ เชื้อชาติและเพศนะคะ พบโรคนี้ได้มากในคนต่างชาติ โดยเฉพาะยุโรปอเมริกา และพบในเพศหญิงนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ส่วนการสูบบุหรี่เพิ่มโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ถึง 4 เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ปัจจัยตัวที่ 5 นะคะ ก็คือภาวะของความดันโลหิต ผู้ป่วยที่มีการรับประทานยาความดันโลหิต และยาลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะ เพื่อลดระดับแคโรทีนอยด์นะคะ ในเลือดให้ต่ำลงมีความเสี่ยงสูงมากต่อการเป็นโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียก นะคะ และปัจจัยตัวที่ 6 นะคะ ก็คือวัยหมดประจำเดือน ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนและไม่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนมักมีความเสี่ยงสูงค่ะที่จะเป็นโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ต่อมานะคะชนิดของโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมก็คือชนิดแรกเป็นแบบแห้งนะคะเป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดเกิดจากความเสื่อมและบางตัวลงของ จุดศูนย์กลางการรับภาพของจอประสาทตานะคะ แมคคูล่านะคะจากกระบวนการเสื่อมตามอายุความบางตัวลงของจุดศูนย์กลางการรับภาพของจอประสาทตาเนี่ยจะอาการเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นแบบการมองเห็นภาพเบลอทำให้มองเห็นหน้าคนก็ไม่ค่อยชัดเจนผล ทำให้จำหน้าบุคคลไม่ได้นะคะต้องใช้แสงสว่างมากขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆหรือผู้ป่วยบางคนอาจจะมีอาการเริ่มเพียงตามัวเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสามารถในการมองเห็นจะค่อยๆลดลงและเป็นไปอย่างช้าๆนะคะไม่ได้รีบนะคะลักษณะอาการที่เขาเกิดเขาจะไม่ได้รีบเกิดแบบฉับพลันเขาจะเกิดแบบช้าๆส่วนศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกนะคะ พบประมาณ 10-15% ของโรคจอประสาทตาเสื่อมทั้งหมดแต่จะสูญเสียการมองเห็นอย่างรวดเร็วอันนี้จะเกิดเร็วนะคะแบบเปียกและเป็นสาเหตุสำคัญของการตาบอดในโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อม เกิดจากการมีหลอดเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตาทำให้เลือดและของเหลวที่อยู่ภายในไหลซึมออกมาเป็นผลให้ศูนย์กลางจอประสาทตารับภาพบวมผู้ป่วยจะเริ่มมองภาพบิดเบี้ยวนะคะและเมื่อเซลล์ประสาทตาลายผู้ป่วยจะสูญเสียการมองเห็นในที่สุดอาการเริ่มต้นในโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกคือเริ่มมองเห็นเส้นตรงกลายเป็นเส้นโค้งบิดเบี้ยวเห็นภาพสีซีดจางกว่าปกติและอาจเห็นจุดมืดดำที่ตรงกลางภาพนะคะนี่เป็นอาการเริ่มต้นนะคะ ผู้ป่วยที่ตรวจพบว่ามีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งของโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมสามารถสังเกตความผิดปกติด้วยตนเองได้โดยการใช้แผ่นทดสอบนะคะเขาเรียกว่า Amsler grid โดยไม่ต้องถอดแว่นตานะคะหรือคอนแทคเลนส์ที่ใส่อยู่ออกให้นำแผ่นทดสอบไปติดบนผนังที่มีแสงสว่างเพียงพอในระดับสายตายืนห่างจากแผ่นภาพประมาณ14นิ้วนะคะใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะใช้มือปิดตาข้างหนึ่งไว้แล้วมองที่จุดสีดำตรงกลางแผ่นทดสอบด้วยตาข้างที่เปิดอยู่นะคะทำซ้ำเช่นเดียวกับอีกตาอีกข้างหนึ่งหากมองเห็นลายเส้นตรงบนแผ่นทดสอบมีลักษณะเป็นคลื่นหงิกงอขาดจากกันพร่ามัวหรือบางพื้นที่หายไปจากที่ควรมองเห็น ควรรีบไปพบจักษุแพทย์ภายใน1สัปดาห์จักษุแพทย์จะทำการตรวจโดยใช้กล้องนะคะ slit lamp biomicroscope นะคะและตรวจพิเศษด้วยการฉีดสีเพื่อถ่ายภาพจอประสาทตาหรือเข้าเครื่องตรวจวิเคราะห์ภาพตัดขวางนะคะจอประสาทตา เพื่อดูลักษณะและขอบเขตความผิดปกติที่เกิดขึ้นของดวงตาของท่านนะคะ การไปพบจักษุแพทย์เมื่อพบเห็นอาการผิดปกติก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาได้ไวขึ้นนะคะ ส่วนการป้องกันเขาบอกว่าให้สวมแว่นกันแดดที่เคลือบสารป้องกันรังสี UV และสวมหมวกปีกกว้างเวลาที่ออกมาเผชิญกับแสงแดด แสดงว่าแสงแดดมีผลทำลายนะคะ จอประสาทตาของเรา 2. รับประทานผักและผลไม้โดยเฉพาะผักใบเขียวที่มีส่วนประกอบของรูตินนะคะ เช่นผักในตระกูลคะน้าผักหัวผักกาดนะคะ ผักขมบรอกโคลีเป็นต้น แล้วก็การป้องกันตัวต่อมาก็คือต้องงดการสูบบุหรี่นะคะ อันที่ 4 ก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหมด อันที่ 5 ก็คือหลีกเลี่ยงอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แล้วก็วิธีการรักษาปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมชนิดแห้งให้หายขาด เพราะว่าเป็นชนิดที่พบได้บ่อยที่สุด แต่ชนิดเปียกเป็นแบบเฉียบพลันนะคะ ทำได้เพียงชะลอการเกิดโรคเท่านั้น คือการตรวจสุขภาพตากับจักษุแพทย์เป็นประจำ รวมถึงควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเสื่อมของจุดศูนย์กลางการรับภาพของจอประสาทตา ส่วนการรักษาโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกทำได้โดยการฉายแสงเลเซอร์ที่ทำให้เกิดความร้อนลงบนจอประสาทตานะคะ เพื่อยับยั้งหรือชะลอเส้นเลือดผิดปกติที่ทำให้เกิดโรคออกใต้ จอประสาทตาได้นะคะ ก็คือลดรอยเลือดออกนะคะ ส่วนของจอประสาทตาที่โดนแสงนะคะ ส่วนวิธีนี้นะคะ ก็จะถูกทำเลเซอร์เนี่ยชนิดนี้จะถูกความร้อนทำลายไปด้วยทำให้เกิดจุดมืดดำอย่างถาวร การมองเห็นจะลดลงทันทีหลังการรักษา ซึ่งการรักษาวิธีนี้ใช้ได้กับผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของโรคอยู่ห่างจากศูนย์กลางจอประสาทตาพอสมควรนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการฉายแสงเลเซอร์ที่ไม่ทำให้เกิดความร้อนภายในร่วมกับการให้ยาเข้าทางเส้นเลือดนะคะ photodynamic therapy นะคะ โดยจะใช้ยาเข้าทางเส้นเลือดผ่านไปทางระบบไหลเวียนโลหิต และจับกับเซลล์ที่มีการแบ่งตัวที่ผนังหลอดเลือดที่ผิดปกติใต้จอประสาทตา จากนั้นจึงฉายแสงไปช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ยาทำลายหลอดเลือดที่ผิดปกติ โดยไม่มีผลกระทบกับจอประสาทตานะคะ บริเวณนั้น ซึ่งผู้ป่วยยังคงมองเห็นได้เหมือนก่อนการฉายแสงเลเซอร์ในบางรายที่มีอาการของโรคยังไม่รุนแรง การมองเห็นที่ลดลงก่อนการรักษาอาจกลับคืนมาใกล้เคียงกับปกติได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ใช้แสงเลเซอร์นะคะ ต่อมาเป็นการฉีดยานะคะ กลุ่ม anti-vascular นะคะ endothelial growth factor นะคะ ซึ่งจะฉีดเข้าไปนะคะในน้ำวุ้นตาเพื่อทำให้เส้นเลือดที่งอกผิดปกติฝ่อไปเองนะคะ ต้องฉีดอย่างน้อย 3 ครั้งทุก 1 เดือน และอาจต้องฉีดทุก 2-3 เดือนในระยะต่อมานะคะ ต่อมาเป็นการผ่าตัดทำให้กรณีที่มีเลือดออกใต้ศูนย์กลางรับภาพโดยการฉีดยาเข้าไป เพื่อทำให้เลือดที่ ที่แข็งตัวละลายนะคะ หมายถึงอาจจะมีก้อนเลือดอยู่บริเวณศูนย์กลางจอประสาทตาละลายไปนะคะ โดยการฉีดยานะคะ แล้วก็ฉีดแก๊สเข้าไปรีดเลือดให้ขับออกมาจากศูนย์กลางจอรับภาพให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการผ่าตัดนะคะ โดยจักษุแพทย์นะคะ คราวนี้มาถึงคำถามที่พบบ่อยๆ โรคจอประสาทตาเสื่อมนี่แหละนะคะ ว่าสามารถเกิดได้ในคนอายุน้อยหรือไม่ จอประสาทตาเสื่อมอายุน้อยก็พบได้ค่ะ เนื่องจากจอประสาทตาเสื่อมเป็นโรคทางพันธุกรรมอย่างหนึ่ง โรคนี้สามารถแสดงอาการได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 20 ปี ส่วนจอประสาทตาเสื่อมที่พบในช่วงอายุ 30-40 ปี อาจจะเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมบวกกับอายุที่มากขึ้นได้เช่นกัน ส่วนอายุของโรคที่จะแสดงอาการขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ส่วนใหญ่สาเหตุจะเกิดจากสรีระของดวงตาที่ผิดปกติ หรือมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้มากอยู่แล้วนะคะ เช่นสูบบุหรี่มาก ดื่มแอลกอฮอล์มากนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นจอประสาทตาเสื่อมก็มีโอกาสเกิดได้มากขึ้นอีกนั่นเองนะคะ ดังนั้นความเสื่อมที่เราสร้างเองกับความเสื่อมตามอายุ ถ้าบวกกันมันยิ่งเสื่อมเร็วนะคะ จอประสาทตาเสื่อมมีโอกาสทำให้ตาบอดได้จริงหรือไม่ ในผู้ป่วยจอประสาทตาเสื่อมตาบอดไม่ใช่กรณีที่พบได้บ่อย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ หากป่วยเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมระยะท้ายๆ จะสูญเสียการมองเห็นแค่ส่วนกลางภาพนะคะ แต่ยังมองเห็นบริเวณรอบข้างอยู่ ในผู้ป่วยบางรายที่สูญเสียการมองเห็นทั้งหมด ก็จะพบได้น้อยมาก และพบเฉพาะจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกเท่านั้น ดังนั้นจอประสาทตาเสื่อมก็มีโอกาสทำให้ตาบอดได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราพบอาการแต่แรกเราก็ต้องรีบรักษานะคะ มียารักษาโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือไม่ ในปัจจุบันยังไม่มียารักษาจอประสาทตาเสื่อมที่เป็นยาสำหรับใช้ทาน ใช้หยอดหรือทา ที่ใช้สำหรับรักษาก็จะเป็นยาที่ฉีดเข้าไปในดวงตาหรือฉีดเข้าร่างกายและใช้ร่วมกับเลเซอร์เท่านั้นนะคะ จอประสาทตาเสื่อมควรทานวิตามินอะไรบ้าง จอประสาทตาเสื่อมวิตามินที่ควรทานคือวิตามินกลุ่มที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ antioxidant วิตามินได้แก่วิตามินซีวิตามินอ e, เบต้าแคโรทีน เนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยทำให้เซลล์ประสาทจอประสาทตาเนี่ยเสื่อมช้าลงนะคะ และเสื่อมน้อยลงจากผลของอนุมูลอิสระนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าสนใจเรื่องอาหารที่จะบำรุงดวงตานะคะ ก็อยู่ที่ EP 50 นะคะ มีตั้ง 47 อาหารนะคะ ที่จะบำรุงสายตาก็ไปดูย้อนหลังกันได้ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 117 นะคะ เรื่องจอประสาทตาเสื่อมจากอายุนะคะ ก็ดูย้อนไปอีกประมาณ 50 กว่าคลิปนะคะ ก็เช็คไล่ดูได้เลยนะคะ ท่านก็จะได้รู้ว่าอาหารทั้ง 47 อย่างที่บำรุงดวงตาเพื่อป้องกันความเสื่อมของตาได้มีอยู่นะคะ และเราทานอาหารพวกนี้ไปถึงจะเกินวิตามิน A จะเกินวิตามินต่างๆ จะเกินไม่เป็นไรนะคะ เพราะร่างกายมีการปรับสมดุลได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราทานวิตามินเพียวๆ โดยตรงอาจจะมีปัญหานะคะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานหนักเช่นตับกับไตนะคะ ก็จะเกิดภาวะเลือดเป็นพิษขึ้นมาได้นะคะ ส่วนเรื่องวิตามิน A ที่จะบำรุงสายตาอยู่ใน EP ที่ 11 นะคะ ก็ฝากไว้นะคะคลิปเรื่องสายตานะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่จะปกป้องทุกท่าน เพราะว่าดวงตาเป็นทุกอย่างจริงๆ ถ้าดวงตามีปัญหาอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ และถ้าดวงตามีปัญหาศักยภาพในการทำงานก็ลดลงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ เราก็อยากปกป้องคนที่เรารักทุกคนให้มีดวงตาที่ดี ดวงตาที่สดใสไม่แพ้แสงนะคะ แล้วอยากปกป้องทุกคนจากอุบัติเหตุ ดังนั้นเราจึงทำคลิปเรื่องความรู้ด้านสุขภาพขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อปกป้องทุกท่านให้มีความรู้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ให้ใช้ชีวิตประจำวันให้ผ่านพ้นภาวะวิกฤตด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าสนใจคลิปต่างๆนะคะ ก็ดูย้อนหลังเลยนะคะ YouTube Hug Health and Herb นี่แหละนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ แล้วก็สแกน QR Code นี้นะคะ เพื่อเข้าไปสู่องค์ความรู้เพื่อตอบปัญหาด้านสุขภาพ อย่างเป็นองค์รวมให้ทุกท่านได้ปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมภูมิคุ้มกันตนเองให้ผ่านพ้นวิกฤต แก้ปัญหาด้านสุขภาพเบื้องต้น เพื่อลดภาวะรอยโรคที่อาจจะเกิดขึ้นมาเป็นภาวะแทรกซ้อนนะคะ แล้วก็รุนแรงมากขึ้น จนเสียงานเสียอนาคตนะคะ แล้วก็หมดค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างมากนะคะ หมอก็อยากปกป้องทุกท่านให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ทำได้นะคะด้วยการทุกท่านก็มีส่วนร่วมกับหมอนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญ ก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ ว่าเป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้มีการเรียนรู้เรื่องสุขภาพอย่างชัดเจนมากขึ้น เราส่งต่อเรายิ่งได้บุญมาร่วมเป็นสะพานบุญส่งต่อความรู้กับหมอกันนะคะ ถ้าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ว่าทุกอย่างก็คือการรวบรวมมา เพื่อสรุปเป็นองค์ความรู้ให้ทุกท่านได้เข้าใจอย่างง่ายนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ